สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .1 นะครับ วันนี้นะครับครูไม่ได้เข้าสอนสดนะครับ วันนี้ครูจะมา สอนในวิดีโอนะครับ ก็คราวที่แล้วเนี่ยมันถึง ในเรื่องที่ 1.9 เนาะ คราวที่แล้วเราเพิ่งจบ 1.8 ไปเนาะทีนี้ครับมา 1.9 ครับให้นักเรียนนะครับนำหนังสือนะครับที่เป็น หนังสือเรียนพื้นฐานรายวิชานะครับ ที่ไม่ใช่แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 37 ครับ เมื่อนักเรียนเปิดไปที่หน้า 37 นะครับ นักเรียนจะพบกับข้อที่ 1.9 นะครับ ข้อที่ 1.9 นะครับ นะครับ มาดูครับ วันนี้เราจะมาในเรื่องของนะครับ การเปรียบเทียบ จำนวนนับ โดยการจับคู่ นะครับ การเปรียบเทียบจำนวนนับโดยการจับคู่นะครับ มาดูอันแรกเลยครับ แครอทกับนกฟลามิงโกมีจำนวนเท่ากันหรือไม่ แครอทกับนกฟลามิงโกมีจำนวนเท่ากันหรือไม่ มีเท่ากันไหมมาดูครับ แครอทอยู่ในตะกร้านะครับนี่1 2 3 4แครอทมี4นะครับ นกฟลามิงโกมี1 2 3 4นกฟลามิงโกก็มี4ครับ เขาบอกว่า มีแครอท4หัว มีนกฟลามิงโก4ตัว จับคู่ได้พอดี แสดงว่าแครอทกับนกฟลามิงโกมีจำนวนเท่ากัน นั่นคือ จำนวนแครอท เท่ากับ จำนวนนกฟลามิงโก นะครับ นกฟลามิงโกก็นะครับนกฟลามิงโกเนี่ยชอบกินแครอทนะครับ เพื่อให้ขนเป็นสีชมพู นะครับ โอเคนะอันนี้ basic ก่อน มาดูนี้ครับอันล่างไหม ดังนั้นนะครับ4เท่ากับ4นะครับมาดูจำนวนปูครับปูมี1 2 3กบมี1 2 3ปูกับกบจับคู่ได้พอดีแสดงว่ามีจำนวนเท่ากัน นะครับ ในทั้งหมดนี้นะครับคือการแสดงจำนวนเท่ากันนะครับ ทีนี้มาดูครับ ดูกวางนะครับ กวางมี1 2 3 4 5กวางมี5นะครับ มาดูข้าวโพดครับข้าวโพดมี1 2 3 4 5 6 7ข้าวโพดมี7เด็กคนนี้ถามว่า กวางกับข้าวโพดมีจำนวนเท่ากันหรือไม่ กวางมี5ครับ ข้าวโพดมี7ฉะนั้นมันเท่ากันไหม คิดว่าไงเท่ากันปะ ไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากันนะครับเห็นไหมเนี่ยเมื่อจับคู่กันแล้วเนี่ยกวางมี5นะครับ แครอทมี7เอ้ยไม่ใช่ข้าวโพดมี7ข้าวโพดก็เลยจับคู่กับใครไม่ได้อีก2อันนะครับ มาดูคำอธิบายครับ เขาบอกว่ามีกวาง5ตัวมีข้าวโพด7ฝัก จับคู่ได้ไม่พอดีแสดงว่า กวางกับข้าวโพดมีจำนวนไม่เท่ากัน จำนวนกวางไม่เท่ากับจำนวนข้าวโพด ดังนั้น5ไม่เท่ากับ7อันนี้คือไม่เท่ากันนะครับ เมื่อสักครู่นี้หน้าที่แล้วเท่ากันเนาะคราวนี้ไม่เท่ากันนะครับ เขาจะเขียนว่าไม่เท่ากับนะครับไม่เท่ากับโอเค นะครับ มาสรุปครับ จำนวนกวาง น้อยกว่าจำนวนข้าวโพดถูกไหมครับจำนวนกวางมี5จำได้ไหม ข้าวโพดมี7นะจำนวนกวางก็น้อยกว่าจำนวนข้าวโพดดังนั้น5น้อยกว่า7ถูกต้องครับ5ต้องน้อยกว่า7หรือจำนวนข้าวโพดมากกว่าจำนวนกวาง ถ้าเอาจำนวนข้าวโพดมาตั้งเป็นตัวแรกข้าวโพดจะมากกว่าจำนวนกวางถูกไหมครับดังนั้น7มากกว่า5ดูดีๆนะครับถ้าเอาจำนวนกวางขึ้นก่อนมันจะน้อยกว่าจำนวนข้าวโพด แต่ถ้าเอาจำนวนข้าวโพดขึ้นก่อนข้าวโพดจะมากกว่ากวางนะครับ โอเค มาดูครับ เติมเขาบอกว่าให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนโยงเส้นจับคู่และ วง ล้อมรอบข้อความ นะครับ แบบหนึ่งนะ โอเคครับ อันนี้คือนกกาบัวนะครับ นกกาบัวโยงคู่นะครับโยงคู่นะครับ กับปลา อันนี้1 2 3 4อ้าวส่วนนกกาบัวอีก3ตัวล่ะ โยงกับอะไรเนี่ย ไม่มีใช่ไหม มันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนกกาบัวมีเท่าไหร่ นกกาบัวมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7มี7ตัวนะครับเราก็เขียนเลข7ลงไป มีปลาทั้งหมด1 2 3 4มี4ตัว จับคู่ได้พอดีไหมครับ จับคู่ได้พอดีไหม จับคู่ได้ไม่พอดีนะครับเอามาวงกลมก่อน มาวงกลมล้อมรอบกัน เขาบอกว่าจำนวนนก กาบบัว นกกาบบัวนะครูอ่านผิดนกกาบบัวกับจำนวนปลา เท่ากันหรือไม่เท่ากันครับ นกกาบบัวกับปลาเท่ากันไหม ไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นปลามี4ปลา เท่ากับ หรือไม่เท่ากับครับ เพราะฉะนั้นปลาต้อง ไม่เท่ากับ4น้อยกว่า4น้อยกว่าหรือ มากกว่า7ครับ4ต้อง น้อยกว่าถูกไหมครับ4น้อยกว่า7 7น้อยกว่าหรือมากกว่า4ครับ7ต้อง มากกว่า4โอเค อ่ะนะครับอันนี้เราก็ได้คำตอบแล้วเนาะ ใครไม่ทันนะครับสามารถสต็อปหน้าจอนะครับหยุดไว้ดูได้นะครับ โอเคนะครับถ้านักเรียนทำตามไปเรื่อยๆนะครับนักเรียนจะทันนะครับอ่ะไปต่อครับ อ่ะมาดู ลิงลิง ลิงลิงอ่ะ ลิงกับกล้วยเป็นไง เท่ากันไหมดูดิ1 2 3วิพอดีใช่ไหมเนี่ย เท่ากับใช่ไหม อ่ะมีลิง3ตัว มีกล้วย3ผล จับคู่ได้พอดี จำนวนลิง กับจำนวนกล้วยเท่ากันไหม เท่ากัน3เท่ากับ3ใช่ไหมหรือไม่เท่ากับ3ก็ต้องเท่ากับสิครับโอเค เพราะว่า3มันเท่ากับ3เนาะมีลิง3ตัวมีกล้วย3ผล นะครับ โอเคนะครับไปต่อครับ มาตรวจสอบความเข้าใจกันหน่อย นะครับมีกระรอกอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5มีนกทั้งหมด1 2 3 4 5มีถั่วทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8เอาละ ตรงนี้แหละ จำนวนกระรอกนะครับ นะ จำนวนกระรอกเป็นไง จำนวนกระรอกกับจำนวนถั่วเท่ากันไหม ไม่เท่ากันนะครับ เขาบอกว่าให้เขียนคำว่าเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่าเพราะฉะนั้นจำนวนกระรอก กับถั่วเป็นไงจำนวนกระรอกต้อง น้อยกว่า เอาเป็นสีดำเนาะ จำนวนกระรอกก็ต้อง น้อยกว่าถั่ว เขียนไม่ค่อยถนัด จำนวนนกกับจำนวนกระรอกเท่ากันไหม กระรอกมี5นกมี5ก็คือ เท่ากันนะครับ แต่ในที่นี้จะเขียนว่าเท่ากับนะครับ ให้นักเรียนเขียนนะครับนักเรียนเขียนสวยๆนะครูเขียนยากจัง จำนวนถั่วกับจำนวนนกจำนวนถั่วก็ต้อง มากกว่า โอเคนะครับ เมื่อเรียนเขียน เมื่อเรียนเขียนเสร็จแล้วนะครับ ใครไม่ทันสต็อปดูได้เลยนะครับเมื่อเรียนเขียนเสร็จแล้วนะครับก็ไปต่อครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องนี้นะครับเรื่อง การเปรียบเทียบเปลี่ยนสีก่อน การเปรียบเทียบจำนวนนับ1ถึง10และ0นะครับ1ถึง10และ0นะครับ อันนี้จริงเป็นบัตรภาพนะครับมันจะมีกิจกรรมนะครับในห้องเรียนแต่ว่า อันนี้ไม่เป็นไรครับ เราไม่ ได้ อยู่ด้วยกันเนาะ ไปครับ เขาถามว่า อันเนี้ย นะครับมากกว่าหรือน้อยกว่า นะครับ มากกว่าหรือน้อยกว่า นะครับ ผู้ชายบอกว่าตักปลาได้6ตัว ตักปลาได้6ตัวนะครับผู้หญิงบอกว่าตักปลาได้2ตัว นะครับ เอาละ นะครับ อันนี้นะครับจะอยู่ในหน้าที่ นะครับจะอยู่ในหน้าที่42นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้านักเรียนดูในตัวหนังสือในหนังสือของนักเรียนนะครับ มันจะมีแถบสีขึ้นครับเป็นแถบสีขึ้นเป็นสีฟ้าๆนะครับ ซึ่งของครูนี่อาจจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะมีแถบสีฟ้าๆอยู่ในตัวเลขนะครับ ขึ้นไปอยู่เท่าไหร่ อยู่ถึง6เลยนะครับ ส่วนอันล่างของผู้หญิงเนี่ย จะมีแค่2นะครับ จะมีแค่2นะครับ ไปดูขอสรุปผลให้สรุปผลก็คือ6เป็นไงครับ6ก็ 6มากกว่า2ครับ แล้ว2ก็น้อยกว่า6ครับ นั่นคือ ผู้ชายคนนี้ชื่อต้นกล้านะครับต้นกล้าตักปลาได้มากกว่า ใบบัว นะครับเพราะต้นกล้าตักปลาได้6ตัว ใบบัวตักได้แค่2นะครับอันนี้ตักได้6อันนี้ตักได้แค่2นี่6อันนี้2นะครับ หรือ ใบบัว ตักปลาได้น้อยกว่า ต้นกล้านั่นเองเพราะนี้ตักได้2อันนี้ตักได้6นะครับ โอเค อ่ะมาดูนะครับ จำนวน นะครับเรามานับจำนวนดีกว่า ของสิ่งที่อยู่ในนี้ครับสิ่งที่อยู่นี้ก็คือม้าลายเก้ง ม้า แล้วก็โอ้นี่ไม่ใช่ม้าสินี่ลาแล้วก็กวาง นับที่ม้าลายก่อนครับ1 2 3 4 5 6 7ม้าลายมี ขอเปลี่ยนสีก่อน ม้าลายมี7ตัว เอามาดูกวางครับกวางมี1 2 3 4 5กวางมี5ตัว เก้งมี1 2 3 4เก้งมี4ตัวลามี1 2 3 4 5ลามี5ตัว เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่า นะครับ ต้องทำอย่างไรนะครับโอเคครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้จำนวนมาแล้วนะครับ นะให้ระบายสีครับ ระบายแถบสีตามจำนวนสัตว์เพื่อเปรียบเทียบจำนวนสัตว์และเขียนเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่า เมื่อกี้เก้งนะครับเก้งมีทั้งหมดเท่าไหร่ เก้งมีทั้งหมด4ตัวนะครับเราก็ระบายสีลงไปครับระบายสีลงไป4ช่อง ของนักเรียนระบายสวยๆนะ อันนี้ของครูระบายให้เป็นตัวอย่างก็พอนะครับ มีกวางทั้งหมดเท่าไหร่กวางมี5ใช่ไหมเราก็ระบายไป5ค่อยๆทำนะครับให้มันอยู่ในช่องนะ ม้าลายมี เท่าไหร่2 4 6 7ม้าลายมี7มี7เราก็ระบายไป7ลามี5โอเคนะครับ นะครับ จำนวนกวางเท่ากับจำนวนลาที่5ต่อ5ครับ5เท่ากับ5ครับ ลา กับ กวางเท่ากันม้าลายมี7นะครับ อ๋อไม่ใช่โทษทีผิด ม้าลายนะครับจำนวนม้าลายต้องเขียนว่า มากกว่า นะครับ มากกว่าจำนวนเก้งนะครับเพราะเก้งมีแค่4นะครับม้าลายมีถึง7เลย7อะไรครับ7ก็ต้อง เดี๋ยวเขียนไม่สวยแป๊บนึง7ก็ต้องมากกว่า4นะครับ เราเรียนเขียนสวยๆนะเขียนข้อมากกว่านะครับ อ่ะนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเราก็ไปต่อ มาดูนี้ครับเขาบอกว่า นะครับเติมตัวเลขใน นะครับเติมตัวเลขในปลานะครับเพื่อ นะครับ เพื่ออะไร เพื่อแสดงจำนวนนะครับนะ เปรียบเทียบนะครับเพื่อจำนวน เอา อย่างปลาตัวแรก นะครับ ปลาตัวแรกเนี่ย อันเนี้ยนะครับนักเรียนอาจจะเขียนไม่เหมือนกันสักคนนะครับอ่ะเดี๋ยวครูทำให้เป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ อันนี้จะเขียนตามถูกๆ7มันต้องมากกว่า7มากกว่าเท่าไหร่ดี โอ้โหอะไรที่น้อยกว่า7นี่จะใส่ได้หมดนะครับ7มากกว่า4 0 0น้อยกว่าอะไร0น้อยกว่า1 0ก็น้อยกว่าทุกตัวแหละ2น้อยกว่า3 6น้อยกว่า6น้อยกว่า8นะครับ6จะน้อยกว่า7น้อยกว่า8น้อยกว่า9ได้หมดครับใส่เลขอะไรก็ได้1มากกว่าอะไร1ก็ต้องมากกว่า0นะครับ1มากกว่า0ได้แค่จำนวนเดียวเนาะ10ต้องมากกว่า โห10นี้มากกว่าทุกตัวเลยเนาะ งั้นครูให้ตัวหนึ่งแล้วกัน10มากกว่า9แล้วกัน เอานี้อันนี้เอาอะไรดี เอาอะไรเท่ากันนะครับเขาบอกว่าเท่ากับเนี่ย เอา5แล้วกันครูชอบเลข5 5เท่ากับ5เนาะ8ก็ต้องเท่ากับ8สิครับถูกต้อง โอเคนะครับ ในชุดนี้นะครับนักเรียนสามารถดีไซน์เลขด้วยตัวเองได้นะครับในบางข้อนะครับ ครับผมวันนี้ก็นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้การบ้านนะครับ การบ้านของเรานะครับก็จะมีอยู่ที่เล่มแบบฝึกหัดนะครับอีกเล่มหนึ่งเนาะ ในเล่มแบบฝึกหัดนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เราไปอยู่ถึงเลข โอเค นะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับ ทำหน้าไหน ทำหนึ่งนะ ทำในหน้าที่26 27 28 26 27 28 29 30 31 32 33 34เป็นอันว่านะครับ นักเรียนต้องทำทั้งหมดนะครับ นักเรียนต้องทำทั้งหมดตั้งแต่หน้า 26 ถึง 34 ครับ 26 ถึง 34 นะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับครูมีธุระนะครับ ก็เลยไม่ได้สอนสดนะครับ ก็จะทำวิดีโอมาให้นักเรียนแบบนี้นะครับ นะแล้วก็ใครที่ไม่ทันนะครับ สามารถไปดูวิดีโอย้อนหลังในช่องนี้ได้นะครับ ก็จะลงตามวันที่ไว้ให้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเรียนกันด้วยนะครับ ก็ใคร ที่ไม่ทันหรือยังไงนะครับ ก็สามารถบอกครูได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ